เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ขอโทษกับ
อ่าพี่ทำไปตอนนั้นเป็นไง เมาบันดาลโทสะหรือยังไง
ได้บันดาลโทสะครับ
แล้วทำไมต้องยิงกันขนาดนั้น
เหตุสะเทือนขวัญช่วงสี่ทุ่มคืนวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมา นายอัครพล อายุ ห้าสิบ ปี อดีตอาสาสมัครรักษาดินแดน ก่อเหตุกราดยิงในร้านข้าวต้ม ถนนนวลแก้วอุทิศ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เป็นเหตุทำให้สามีภรรยาถูกยิงเสียชีวิต หลังจากพาลูกสาววัย หก ขวบมาเลี้ยงฉลองวันเกิด ผู้ก่อเหตุอ้างว่าที่ทำไปเพราะโมโห เด็กเสิร์ฟที่ร้านมาเก็บโต๊ะทั้งที่ตนยังกินเหล้าไม่หมด เลยมีปากเสียงกับเจ้าของร้านข้าวต้ม ก่อนบันดาลโทสะใช้ปืนขนาด เก้า มอมอกราดยิง เป็นเหตุทำให้มีผู้เสียชีวิต เด็กหกขวบก็โดนลูกหลง รวมทั้งนางสาวภาวนา ภรรยาเจ้าของร้านข้าวต้ม โดนยิงเข้าที่ศีรษะ ส่งตัวเข้ารักษาที่โรงพยาบาลนางสาวภาวนาภรรยาเจ้าของร้านข้าวต้มเข้ารับการผ่าตัด ตอนนี้อาการพ้นขีดอันตราย แต่ต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด แม้ดวงตาจะมองไม่เห็น แต่พยายามเขียนข้อความสื่อสารให้กับลูกๆ ใจความว่าแม่ตาบอดสนิทใช่ไหม เป็นห่วงน้อง น้องเป็นยังไงบ้าง ต้องสอบสี่วันดูแลน้องดีๆ ไม่ต้องไปทำงาน ร้านต้องปิดหลายวันเลยไหม
พี่พี่อยากขอโทษอะไรไหมครับพี่
พี่โดมครับพี่อยากขอโทษ ผู้เสียชีวิตไหม
อ่า เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ขอโทษกับ
อ่าพี่ทำไปตอนนั้นเป็นไง เมาบันดาลโทสะหรือยังไง
ได้บันดาลโทสะครับ
แล้วทำไมต้องยิงกันขนาดนั้น
ปมมันเรื่องอะไร
อืม
ผมอยู่ในสำนวนการสอบสวนมาแล้วครับ
เรามีเรามีความเจ็บแค้นกับเจ้าของร้านเหรอฮะเห็นต้องไปยิงซ้ำอ่ะพี่
เขาเขา เขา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 ทำอะไรให้เราเจ็บแค้นพี่
อยู่ในสำนวนมาแล้ว
พี่ก่อนหน้านี้มีการคอมเมนต์อะไรกันบ้างไหมอ่ะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเหรอ เราจะไม่ไปยิงเขาจนตายขนาดนั้นน่ะ
อยู่ทุกอย่างอยู่ในสำนวนการสอบสวนหมดแล้วครับ
ใช่ อ๋อจ่ายเรื่องแก็บโตไหมพี่ที่ว่าเขาแก็บโตพี่ก่อนแล้ว
จะ
อันนั้นไม่มีไม่มีอะไรแล้วครับ
จะฝากข้อโทษไรไปถึงญาติผู้ บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตไหมครับ
เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยครับขอโทษสำหรับทุกสิ่งครับผมยอมชดใช้กรรมนะครับ
บรรยากาศงานศพสามีภรรยาที่ถูกยิงกลางร้านข้าวต้ม หลังพาลูกไปฉลองวันเกิด ไปติดตามเรื่องราวนี้กันต่อค่ะ
นี้ผู้ว่านั้นผู้ว่าสงขลานั้นเขา เขาก็บอกว่ายังไง พ่อไม่ต้องกลัว เขาจะดำเนินการให้ถึงที่สุดตรงนี้ก็ วันแรกนะวันแรกนะก็สบายใจไปเลยพอมาวันนี้ได้เห็นข่าวที่มันให้สัมภาษณ์มาออกมาว่าเป็น
อาครับวันแรก บันดาลโทสะ
อะไรโตบันดาลโทสะเนี่ย ตรงนี้ทำให้ไม่สบายใจต่ออีกครั้งอีกทีหนึ่ง
อืมพ่อพ่อยิ่งยิ่งยิ่งกังวลใจมากขึ้น
ยิ่งกังวลยิ่งกังวลขึ้นไปใหญ่นะครับ
อืมอืมๆ โอเค
นี่
ครับตรงนี้พ่ออยากอยากฝากอะไรถึงผู้บังคับจะเน้นย้ำอีกนิดหนึ่งครับตรงนี้
ขอข้อฝากแค่นี้ครับ
ครับ
ขอให้ทำงานตรงไปตรงมา ทำงานอย่าไปหลีกเลี่ยงในการกฎหมายกับคนที่ผู้มีอำนาจเพราะ ผู้ก่อการร้ายคนนี้ก็เขาก็เป็นพนักงานของรัฐด้วยยังไงก็ถึงขั้นต่ำๆแต่ก็เขายังอยู่ในองค์องค์กรนี้
อืม ครับพอแล้วครับ
นี่เรากลัวว่า มี ผู้บังคับมีใครเขาวิ่งเต้นกันได้นะ
เออๆๆๆ
อ่าเนี่ยเลยเนี่ยนี่ที่พ่อกลัวตรงนี้แหละครับ
ครับ
กลัวตรงนี้กลัวมาก
อืม
อันนี้ฝ่ายพ่อเนี้ยเขาไม่มี ไม่มีใครที่จะ
อืมเป็นผู้วิ่งใหญ่หรือว่าวิ่งเต้นคดีให้อะไรอืม
เป็นผู้ยิ่งใหญ่อะไร เนี่ยพยายามพึ่งพึ่งนักข่าวให้นักข่าวช่วยทำอ่าช่วยออกข่าวให้เยอะเยอะให้ยังไงก็ผู้ที่รับ ความเกี่ยวข้องตรงนี้ให้ดำเนินให้เป็นขั้นเป็นตอนและให้บริสุทธิ์ยุติธรรมด้วยแค่นี้แหละ
อืม
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ และคุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ